มื้อนี้ออกไปเก็บเห็ดมาแกงดีกว่า เฮ้ยงูเจ้าที่ มึง มึงสิมาขัดขวางการหาเห็ดของสาวแหล่บ่ตายซะเถิด นี่เฮาแค่ผ่านมาเฉยๆนานเป็นจังไดเจอเสียมสาวแหล่เข้าไป คอขาดเลยมึง น้องมนุษย์ใจสามขาได้แม้แต่งูเจ้าที่ เฮ้ยคอขาดแล้วยังเว้าได้ กูขอสาปแช่งมึง ให้มึงกลายเป็นงูเจ้าที่แทนกู ไปสัวกับสัวกัน เฮ้ยสาวแหล่ถึกสาปอ้า
เศร้าแล้วโว้ย ผีน้อยเจ้าเต่าเอ้ยตื่นได้แล้ว นี่พ่อกำพร้าคือมาตื่นแต่เช้าเท
แมนตื่นมาขี่ฉันตี
บ่แมนโว้ยพวกขี้ข้านมื้อนี้กำพร้าตื่นแต่เช้าสิไปเก็บเห็ด เฮ้ยหลับอีกแล้วแบบนี้มันต้องใช้ไม้แข็ง เฮ้ยเฮ้ยน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำจากคูนี่ละสิท่วมปากพวกสูมื้อนี้พวกเจ้าดังไฟหนึ่งข้าวต้มน้ำไว้ท่าเด้อ
ต้มน้ำไว้เฮ็ดหยังล่ะลูกพี่
กะแกงเห็ดน่ะเด้โอเคเดี๋ยวพวกข่อยจัดการให้สั้นฝากพวกเจ้าดูแลเมียของข่อยด้วยล่ะ
สบายใจบื้อได้เลยลูกพี่ เดี๋ยวพี่น้อยดูแลให้
สั้นกำพร้าไปละ
โอเค
อย่านอนหลับจนลืมต้มน้ำด้วยล่ะเสียใจพวกเขาได้เลย
ลูกพี่ก็บ่อยู่แล้ว
สั้นพวกเขาก็นอนต่อดีกว่า
นี่เวลาก็ผ่านมาเป็นร้อยๆปีแล้ว ตอนใดเด้สาวแหล่สิหลุดพ้นออกจากคำสาปนี่
เฮ็ดปวกเอ้ยไอ้กำพร้ามาแล้ว
นั่นมันเสียงไผวะ แบบนี้มันต้องไปเบิ่งให้ฮู้
กำพร้าสิเก็บเห็ดปวกนี่จนดับหมดเลย
ปฏิโทผู้บ่าวหล่อเหลาซะเหลือเกิน เหล่เหล่อยากได้มาเป็นผัว เฮ้ยสันเอาแบบนี้แล้วกัน
ฮึมขุดเอาเห็ดแถวนี้จนหมดแล้วไปหาขุดบอนอื่นดีกว่า เฮ้ยนั่นมันผู้สาวนี่ฮัลโหลผู้สาว
เฮ้ยผู้บ่าว เป็นไปตามแผน
นี่เจ้าเป็นไผกันคือมาเก็บเห็ดคนเดียวอยู่ในป่า
เออ ข้อยก็อยู่แถวๆนี่นี่ละออกมาหาเห็ดไปต้ม
โอ้เป็นแสเป็นสาวออกมาเก็บเห็ดคนเดียวบ่ย่านสันตี
ข้อยอยู่กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่า <laughs> ตัวเขาไปก่อน พวกเพิ่นพากันเฒ่าแล้วเลยมาเก็บเห็ดน้ำบ่ได้
อืมอืมอืมน่าสงสารสั้นให้กำพร้าเก็บซอยบ่ล่ะ
นั่นเด้ตกหลุมพรางเขาแล้ว เอ๊ถ้าบ่เป็นการรบกวน
บ่รบกวนดอกกำพร้าเต็มใจก็แค่ซอยเขาเก็บเห็ดคือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะ
สั้นพวกเขาก็พากันไปเก็บเห็ดดีกว่า
ไปกัน
ว้าวเก็บเห็ดเต็มกระตาเลย
กันย้อนกำพร้าเก่ง
พอเฒ่าแม่เฒ่าจะต้องดีใจแท้ๆแบบนี้
สั้นให้กำพร้าถือกระตาเห็ดมาส่งบ่
เออบ่บ่บ่เป็นหยังสิให้แม่ส่งได้จังใดเดี๋ยวเขาก็ฮู้ดอกว่าเฮาคิดตัวเขา เดี๋ยวค่อยถือมือเองก็ได้
เอาแบบนั้นตี
แม่นมืออื่นข่อยจังสิมาเก็บเห็ดใหม่
นี่เขาคือสิมากินเห็ดเนาะจังเก็บเห็ดคู่มือ
เจ้ากับเมื่อทะเมจังหน่อยมันค่ำมืดสิหาทางเมื่อบ้านบ่เห็น
เออแม่นได้เนาะสั้นกำพร้าเมื่อละเด้อ
อีผู้ชายหล่อแบบนี้ต้องใส่มนต์สะกดโอ้มหักกูหลงกูเพียง
เอ้ยไฟซอด
นั่นไอ้กำพร้ากลับมาแล้วปฏิโทไปหาเห็ดตั้งแต่เช้า
คำปันนี่จึงฮอดเฮือน
ไอ้กำพร้าไปเก็บเห็ดแท้บ่นี่
อ้าวถามแบบนี้หมายความว่าจังใดนี่เด้เห็ดนั่นเอาไปแกงได้แล้ว
ถามเท่านี้ก็อารมณ์เสียเว้ยมื้อเช้านี่ก็คือว่ายังดีๆอยู่เลย
สงสัยโมโหหิว
อย่าเว้าหลายเลยพวกเจ้าเอาเห็ดนี่ไปแกงไปได้เลยเอ้ยนางงา
หลังจากที่กินข้าวแลงแล้วพวกเขาก็ได้เข้านอน โอ้แม่สาวน้อยแม่สาวน้อยในกลางดงกลางป่า
เฮ้ละเมอเห็นไผหน้าตื่นเดี๋ยวนี้ไอ้กำพร้า
เฮ้ยอีหยังน้อน้องนางงา
เมื่อตะกี้เจ้าละเมอเอิ้นหาไผ
เออบ่มีบ่มี อ้าวนี่เศร้าแล้วเดี๋ยวกำพร้าลุกไปเก็บเห็ดดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้กำพร้าเฮายังเว้ากันบ่จบ ปฏิโทลูกพี่คือมาขยันเป็นพิเศษแต่ช่วงนี้
แม่นเฮ้ยนางงามในป่าเลิกถ่ากำพร้าแน่เด้อ สาวงามสาวงามอยู่ไสกำพร้ามาแล้ว
เฮ้นั่นมันเสียงผู้ชายนี่นะแบบนี้มันต้องแปลงกายเป็นสาวงาม ไปจับผู้ชายมาเป็นผัวดีกว่า
สาวงามเฮ้ยหรือว่ากำพร้ามาซาไปสาวงามเลยเมื่อปะกำพร้าแล้ว
แหล่อยู่นี่จ้า
อ้าวสาวงามอยู่นั่นเองกำพร้าคิดว่ากำพร้าจะมาบ่ทันแล้ว
สาวแหล่กะถ่าไอ้คนรออยู่
ว่าแต่น้องนางงามชื่อว่าสาวแหล่สันตี
แม่นแล้ว
ปฏิโทคนบักงามๆก็ชื่อสาวแหล่เนาะ
แหล่ดีสีบ่ตกเลยจ้า
นี่เป็นสื่อที่ไพเราะสนอหูเลยล่ะ
พวกเฮาไปหาเห็ดกันได้หรือยัง
เออกำพร้าวะเฮานั่งลินอยู่ก้องห่มไม้ไงก่อนก็ได้
โอเค
พวกเขาสองคนนั่งลมกันอยู่ก้องห่มไม้ไงจนว่าบ่ได้ไปหาเห็ดมีงูมีเสือและมีลิงลอยน้ำมาไอ้กำพร้าก็เลยซอยไว้
เฮ้เรื่องของเจ้ามันก็ม่วนดี ปฏิโทนี่เฮานั่งลมกันเพลินจนว่าบ่ได้ไปหาเห็ดเลย
บ่เป็นหยังแค่ไอ้กำพร้าได้นั่งลมกับน้องแหลไอ้กำพร้าก็ดีใจแล้ว
โอ้ยปากหวาน
น้องแหลอยากซีมเบิ่งบ่ล่ะ
ฮิฮิว่าแบบนี้แหละบ่เกรงใจใด
เออน้องน้องแหลเป็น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 เมียไอ้กำพร้าเถอะนะ
ฮ่าฮ่านี่แหละคือคำที่อยากได้ยินเป็นจ้า
นั่นตอบไว้ก็ประกันอีกเออแต่แต่แต่มีอย่างหนึ่งที่กำพร้าอยากจะบอก
บอกว่า
กำกำพร้ามีเมียแล้วน้องน้องแหล่เป็นเมียอ้ายอีกคนได้บ่
หามีเมียแล้ว <laughs> ฮิฮิวาสนาเสาแหล่สิได้เป็นแต่เมียน้อยนี่บ่
แต่บ่ต้องเป็นห่วงนะถ้าสาวแหล่ตกลงเป็นเมียอ้ายเดี๋ยวอ้ายกำพร้าสิยกให้เป็นเมียหลวงเลย
อืมข้อเสนอนี่น่าสนใจสั้นกะเป็นกะเป็น
เย่ฉันกลับบ้านกับไอ้กำพร้าเลยเนาะ
จ้าผัวจ๋า
สาวแหล่เอาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าไปอยู่นำก็ได้นะ
นั่นมันเรื่องขี้โม้ของเฮานี่วะเออบ่เป็นหยังดอกพอดีเพิ่นมักอยู่แบบสันโดษ
เอาแบบนั้นสตี
เอาแบบนั้นละจ้า
สันกับเมื่อเฮือนกำพร้าเลยนะเมียจ๋า
จัดไปผัวจ๋า นั่นลูกพี่กลับมาแล้ว
แต่ว่าพาไผกลับมานำวันนั้น
หืมอย่าบอกได้ว่าพาแม่ยิงกลับมา
ขอแนะนำให้ทุกคนฮับผู้นี่คือเมียหลวงของกำพร้า
เมียหลวง และและแล้วนางงาล่ะ
ถึงว่าเจ้าสิมาก่อนแต่กำพร้าจะยกให้เจ้าเป็นเมียน้อยก็ได้ไป
ฮิฮิเมียน้อยเมียหลวงตีนางงาสิบ่ยอมเป็นเมียอย่างทั้งนั้นนางงาสิกลับวังรถคูโบต้าพร้อมโฉนดที่ดินนางงาก็สิเอาไปนำฮิไปเลยนางเมียน้อยที่มาก่อน
เฮ้ยรถคูโบต้ากำพร้าแต่ก็บ่เป็นหยังหาใหม่ก็ได้เว้ย
แล้วเจ้าสองตัวนี่ล่ะ
นี่คือเจ้าเตาและนี่คือเจ้าพี่น้อย
ดีจ้าน้องแหลบ่มักทั้งผีและกะเตาผีน้อยวะตอนนี้พวกเขาเป็นผีไล่บ้านแล้วละ
พอกำพร้าเปลี่ยนไปเท่านี้พวกเขาก็อยู่กันสองต่อสองแล้ว
อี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 แผนมันหลุดตามเป้าหมายแหลได้ผัวสมใจแล้วเว้ยผีน้อยวะลูกพี่ต้องถือของแท้ๆละ
แม่นเต่าก็ว่าจังสั้น
แบบนี้พวกเขาต้องสืบหาความจริงให้ได้
เดี๋ยวเต่าสิหัวมือนำน้องแหลอยากได้หยังก็บอกไอ้กำพร้าได้เลย
ได้เลยจ้าผัวจ๋า
โอ้ยโอ้ยบักกำพร้านั่นแม่นผู้ใดว่านี่บอเมียใหม่ของกำพร้าเองละ
ฮัลโหลสาวโลก
อ้าวแล้วองค์หญิงนางงาละกำพร้าไหลกลับเมื่อวังแล้ว
เมียใหม่ก็ยังอยู่นี่ยังมาถามหาเมียเก่าอยู่ <laughs> ฮิจับหักคอเฉพาะพวกนี้
เออใจเย็นเมียจ๋าพวกเฮาไปกันดีกว่าปฏิโทสามารอเลือกได้เถอะวะบักกำพร้านี่ เฮ้ยเจ้ากำพร้านั่นมันกล้าดีจังไดถึงทิมลูกของเฮาได้
แถมเขายังเอาเมียใหม่มายามหน้านางอาอีก
เฮ้ยเสียดายความไว้ใจที่มีให้มันเฮาอุตส่าห์ยกรถคูบูต้าพร้อมกับโซโนที่ดินให้ทหารโดยขน้อยพวกเจ้าจงไปจับตัวเจ้ากำพร้านั้นมาพอจับมันมาได้ก็ตัดบิกาจูของมันสับเป็นร้อยๆชิ้นทิ่มให้เป็ดกินซะฮับพบัญชานี่ล่ะคือกระท่อมของเจ้ากำพร้าพวกเฮาบุกเข้าไปเลยบ่จัดไปเลยเพื่อน
ฮิมีคนจะมาเอาผัวนางแลไป พวกเจ้าสิไปไส
นี่เจ้าคงจะเป็นเมียใหม่ของเจ้ากำพร้าชินะ
แม่นแล้ว
ดีเลยจับไปพร้อมกันโลด
ฮิถ้าคิดว่าพวกเจ้าจับได้นะ
เฮ้ยงูยักษ์
หรือมันจะเป็นอนาคอนดา
เฮ้ยอนาคอนดาบ้านเจ้าตีนั่นมันงูผี
ตายซะเถิดพวกมึง
อ้า
นั้นมึงเห็นบ่เจ้าเต่า
เต่าเห็นเต็มสองตาเลย
นั่นนางเมียใหม่นั่นเป็นงูผี
เฮาต้องหาทางช่วยพ่อกำพร้าแล้ว
อันดับแรกพวกเขาต้องไปเตือนสติเขา
เมียจ๋ามื้อนี้เดี๋ยวผัวสิเข้าป่าไปหาอาหารมาให้เมียกินเด้อ
จ้าผัวเมียสิทากินบ่ไปหาซอยดอก
จ้าเมียผู้ประเสริฐฉันผัวไปก่อนเด้อ
จ้าผัวจ๋าลูกพี่ลูกพี่
ฮึเสียงเพว่าคุ้นๆ
ผีน้อยเองลูกพี่
อ้าวเจ้าผีน้อยเจ้าเต่าคือว่ากำพร้าเตะพวกสูไปไกลแล้วนี่พวกข่อยมีเรื่องที่บอกเรื่องหยังของสูอีกเนาะ
เมียเมียของลูกพี่เป็น
เป็นเป็นเป็นหยังเป็นงูผี
เป็นงูผี
ฮินี่พวกเจ้าใส่ร้ายเมียเฮาบ่
พวกข่อยเว้าแท้ได้ลูกพี่
เมียนลูกเต่าเห็นเต็มสองตาเลยว่าเมียใหม่ของเจ้าแปลงร่างเป็นงูผีสีขาวพวกเจ้าฝ่าวไปไกลๆเลยก่อนที่กำพร้าสิโมโหไปกว่านี้
แต่แต่ว่าพวกเขาเว้าความจริงได
Stop your mouth บ่ซันกำพร้าได้ฟันคอพวกเจ้าแท้เฮ้ยไปไกลๆหูไกลตากำพร้าซะ
ไปกันดีกว่าเจ้าเต่า
กล้าดีจังไดมาว่าเมียกำพร้าเป็นงูผีกินข้าวได้แล้วเมียจ๋ามื้อนี้มีแกงเห็ดและก็แกงหน่อไม้
พอกินก่อนเลยแหล่ยังบ่หิวอาหารแบบนี้ไผสิไปกินลงวะ
สันกำพร้าบ่เกรงใจละเด้อ
เฮ้ยจนเด็กแล้วยังบ่มีหยังตกถึงท้องเลยออกไปหาแนวกินดีกว่า
โอ้ยกบเขียดมันหายไปใส่หมดว่ามื้อนี้
อาหารแบบนี้ตีมันถึงสิแซ่บกินอิ่มแล้วกลับดีกว่าเฮา
เฮ้ยเมียเมียคงบักกำพร้าเป็นงูผี
อืมซื้ออีหยังเมื่อให้เมียกินดีเนาะนั่นนั่นบักกำพร้ามาแล้วแต่เมียมันบ่ได้มานำโว้ย
บักกำพร้าเมียมึงเมียมึงเป็นงูผี
อ้าวลุงดำเจ้าคือสิมาเมาเหล้าแต่เช้าแท้อยู่ดีๆมาบอกว่าเมียกำพร้าเป็นงูผี
กูบ่ได้เมาใดกูเห็นเต็มสองตากูเลย
โอ้ยบักกำพร้ามีเมียเป็นงูเฮ้ยกำพร้าบ่เชื่อโว้ย
มึงต้องเชื่อกูบักกำพร้าเมียมึงเป็นงู
นี่มันเกิดเรื่องบ้ายังขึ้นวะทุกคนเห็นว่าเมียเฮาเป็นงูหมดเลยรวมทั้งเจ้าผีน้อยและก็เจ้าเต่า เอานางงูผีออกไปเอานางงูผีออกไป อืมเสียงไผน้อมาโวยวายอยู่หน้าบ้านเดี๋ยวกำพร้าลุกไปเบิ่งเอง เฮ้ยนี่พวกเจ้าบ้าบ่มาโวกเวกโวยวายอยู่หน้าบ้านคนอื่นอยู่นี่
นั่นผัวนางงูผีออกมาแล้ว
งูพงงูผีมาแต่สายเมากาวก็เมื่อนอนอยู่เฮือนเด้อ
เสาดมได้แล้วบักปอบอันนี้ส่งเมียเจ้ามาซะเจ้ากำพร้าเมียของเจ้ามันเป็นงูผี
เมียคอยเป็นคนไว้ อธิบายไปก็ไร้ประโยชน์เมียแล้วเมียจ๋าพวกนี้มันเมากาวขอโทษนะผู้วะ
ขอโทษอีหยัง
นี่พวกเจ้าอยากอายุชันแม่นบ่นั่นนั่นนางงูผีออกมาแล้ว
นั่นเห็นบ่พวกกูบ่ได้เมากาวนางนั่นเป็นงูผีอีหลี
พวกชาวบ้านตายซะเถอะ
พวกกูมีเสื้อกล้วย
เฮ้ยเสื้อกล้วยเฮ้ยฝากไว้ก่อนเด้อพวกชาวบ้าน มันหนีลงไปใต้ดินแล้ว
นี่ก็ถือว่าพวกเฮาไล่มันหนีได้สำเร็จ
แล้วบักกำพร้าล่ะ
โอ้ยก็สร้างมันแล้วบ่ได้แม่นพอกูเนาะ
เอาเอาแย่ง่ายกันพวกเฮาไล่งูผีออกจากหมู่บ้านได้แล้ว เฮ้ยลูกพี่ถูกจับโตไปแล้วเอาจังใดกันดีล่ะบัดนี้พวกเขาต้องหาตัวช่วยแล้วล่ะแบบใด เอ้ยนางงาเอ้ยนางงาเอ้ย อ้าวเจ้าพี่น้อยเจ้าเต่าซอยพ่อกำพร้าที่สิให้นางงาซอยยังอีกตอนนี้เขาไปมีเมียใหม่แล้วเมียใหม่ของลูกพี่เป็นงูผีสงสัยพ่อกำพร้าถูกมนต์สะกดอยู่เท่ๆนี่พวกเจ้าเว้าแท้ตีเท่พวกพี่น้อยเห็นกับตาเลย ฮิฮินางงูผีกล้าดีจังใดมาแย่งผัวของนางงาผัวข้าใครจะเตะแล้วพวกเฮาสิซอยเขาได้จังใด
ตอนนี้พ่อกำพร้าถูกจับไปใช้กระโบฮู
หาแต่มีผู้หนึ่งฮู้ว่าหังของมันอยู่ไสไผกันเจ้าพี่น้อยเดี๋ยวพี่น้อยพาไปเอง อาหารแรงมาแล้วองค์หญิงมิจิลีสงสัยออกไปหาผัวใหม่อืมวัยรุ่นวัยใสเนาะ โอ้ยปวดหัวเหลือเกิน อ้าวตื่นแล้วบ่ผัวจ้าเออนี่พวกเขาอยู่ไสกันนี่ก็อยู่ที่บ้านของแหล่นี่ละเออบบ้านหยังมันคือมาอยู่ในคุ้มแท้งูมันก็ต้องอยู่ในคุ้มแล้วเนาะฮ่าอย่าอย่าอย่าบอกได้ว่าแม่นแล้วเละคืองูเจ้าที่
เฮ้ยเจ้าเต่ากับเจ้าผีน้อยว่าความจริง
เฮาสองคนที่เป็นผัวเมียกันตลอดไป
โอ้โน
ก๊อกก๊อกอ้าวนี่มึงอีกละบ่เจ้าผีน้อยดีจ้าผียังงามเจอกันอีกแล้วโอ้ยเจอมึงเธอใดเปลืองแหงเธอนั้นมีหยังอีกละรอบนี้คือว่าลูกพี่กำพร้าถืองูผีจับโตไปนี่สมน้ำหนามันนี่เจ้าพอสิซอยได้บ่กูซอยบ่ได้ดอกแต่ว่ามีดอาคมนี่ซอยได้
ดีเลยมีดอาคม
แต่มีดนี้จะล้างอาคมของนางงูผีได้ก็ต่อเมื่อถูกใช้โดยคนหักของกำพร้านี่คือเมียของลูกพี่กำพร้าดีจ้าเฮ้ยอะยังมาสิเหมาะเจาะขนาดนี้นางงูผีนั่นมันอยู่ในขุมทางทิศตะเวนออกดีเลยพวกเขาได้ทั้งมีดอาคมและก็ยังหู้หังของนางงูผีอีกขอบใจเด้อพี่ยังงามผีน้อยเป็นละเฮ้ยพวกมึงเห็นกูเป็นเซเว่นฉันบ่อยากไปก็ไปอยากมาก็มา
นั่นดิขุมทางทิศตะเวนออก
ลงไปเจอกับนางงูผีกันเลย
เอิ้นนางงูผีนั่นออกมาเลยผีน้อย
นางงูผีเจ้าที่ขึ้นลูกพี่กำพร้ามาเดี๋ยวนี้นะนางงามาตามเอาผัวคืนฮิพวกนั้นตามมาถึงนี่เลยต้องขึ้นไปเจอพวกมันหน่อยแล้วนั่นนั่นนางงูผีมาแล้วฮิอยากจะได้ผัวคืนสันติ
เมียจ๋าซอยผัวที
หุบปากเจ้าจะต้องเป็นผัวของแหล่ตลอดไปโอ้ยน่าบ่อายผู้ชายเขาบ่อยากได้ก็ยังสู้สิแม่สอนไว้ด้านได้อายอดไว้เดี๋ยวผีน้อยเปิดก่อนเองผีน้อยคือมึงสิเฮ็ดหยังกูได้ฮิได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งพลังคลื่นเต่า
เฮ้ยเกี่ยวหยังกับเต่าวะเนี่ย
จัดการมันเลยเจ้าเต่า
อ่า
ฮิเอาลูกตบหลังแหวนไปกิน
อ่าซอยเต่าที่
โอ้ปิวไปไกลเลยเดี๋ยวนางงาจัดการเองคิวต่อไปเป็นของนางเมียน้อยที่มาก่อนบ่เฮ้ยนางงาเมียหลวงเว้ยเอามีดอาคมไปกินเฮ้ยมีดอาคมตายซะเถิดนางเมียน้อยอ่า เย้เอ้ยนางงาชนะแล้ว เฮ้ยหลอดตายแล้วกำพร้าเอ้ย ในที่สุดและก็พ้นจากคำสาปของงูเจ้าที่นางงูผีขอบใจ เมียจ๋า ฮิผัวบ่ฮักตีมีเมียน้อย มื้อนี้ก็นอนนอกมุ้งแล้วกัน ตอนนั้นกำพร้าถือมนต์ดำกำพร้าบ่ได้ตั้งใจ เฮ้เฮ้จบแบบ happy ending ไผก็ได้ซอยเต่าที่